ของเล่นใหม่ หญ้าขัดมอน แม่น้อยสิเฮ็ดหญ้าขัดมอนย้อมสีนะคะ มัดแล้วก็สิเอาไปแช่น้ำไว้นะคะ มื้อนี้ตัดมาได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ เทื่อหน้าว่ากันใหม่ เห็นเขาเจ้าย้อมคือจะงามงามอยู่นำไอ้ คาเฟ่อยู่นำร้านอาหารนะคะ นี่ค่ะ หญ้าขัดมอน เขาเบิ่ง วิธีเฮ็ด ขั้น เขาเบิ่งขั้นตอนการตัดการเฮ็ดการแช่น้ำแล้ว คิดว่าสิเฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่าตอนลอก แช่น้ำได้แล้วตอนลอกบ่รู้ว่าสิลอกได้บ่เนาะค่ะ สิไปลอกทนลอกทานบ่ค่ะ แช่อยู่ในน้ำอยู่อย่างนี้ก็ สองรถ ซาเล้ง อันนี้คันที่สามค่ะ อันนี้เป็น แก่มามื้อนี้รถซาเล้งหนึ่งค่ะ เฮ็ดส่ำนี่ล่ะค่ะซะก่อน ได้ผลบ่ได้ผลจั่งใดก็ ถ้าติดตามเบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ แม่น้อยสิเอาลงแช่แบบเบิดนี้เลยนะคะ แต่ว่าเบิ่งอยู่ในช่องแดงนั่น เขาเจ้าจะ เอาสุมกันไว้สามมื้อ แล้วเคาะใบออกเบิดก่อน เขาเจ้าจะเอาแช่น้ำ อันนั้นคือเขาเจ้าเคาะเอาเม็ดมันเนาะค่ะ อันนี้แม่น้อยบ่ได้ต้องการเม็ดมันนะคะ ก็เลยสิเอาแช่ตอนนี้เลย หญ้าขัดมอน เห็นอยู่ช่องแดงเขาเจ้าเฮ็ดย้อมสีงามงามค่ะ ยามไปคาเฟ่ไปร้านคาเฟ่ไปอันนี้เห็น ก็งามงามค่ะ ก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันจะได้เฮ็ดเป็นบ่ ถ้าไปซื้อก็ซื้อได้ แต่ว่าบ่อยากซื้อเพราะว่า มันเป็นวัชพืชขึ้นอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเราเนาะค่ะ เราก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ถ้าเฮ็ดได้ก็ ดีไป ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ คนเรามันต้องมีเทื่อแรกเสมอค่ะ หญ้าขัดมอนหลายอยู่เดะค่ะ หนึ่งมัดสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้ามัดค่ะ ไปตัดมาเบิ่ง หลังไปเพลมานี่ค่ะ ไปเพลมาก็ไปตัดหญ้าขัดมอน แดดแดดล่ะค่ะพากันไปตัดหญ้าขัดมอน อันนี้เหงาเพิ่นทางนี้ยอดเพิ่นมันจะเป็นแบบ มัดแล้วก็สิเอาไปแช่ไว้สระปลาสระตัวเลี้ยงปลานั่นล่ะค่ะ แม่น้อยเอาไปแช่ไว้ละสองรถ นี่ล่ะค่ะสิซุกไปอีก เอาไปแช่ไว้เจ็ดถึงสิบวันเราก็จั่งลอกเนาะค่ะ เงือดตอนลอกละค่ะ ผู้ใดสิมาลอกซอยแม่น้อยกะด้อกะเดี้ยปานนี้ แต่ว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดงามงามเนาะค่ะ เข้าเบิ่งเด้อค่ะหญ้าขัดมอญย้อมสีนะคะ แม่น้อยว่ามันงามเดะค่ะ นี่ค่ะเม็ดมัน หญ้าข้าวเปล่าบาดมือ นี่ค่ะ เม็ดมัน นี่ล่ะค่ะ ถ้าเขาเจ้าจะเอาเม็ดก็คือเขาเจ้าตากไว้สามมื้อเนาะค่ะ ตากไว้สามมื้อเขาเจ้าก็เคาะเม็ดมันออก คือเม็ดมันอยู่ในนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าแม่น้อยบ่เคาะ สิแช่แบบนี้ล่ะค่ะโลด เพราะว่าแม่น้อยจักสิเอาเม็ดมันไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าเราตัดออกจากไร่จากนาเราเนาะค่ะ อยู่นำข้างคอกไก่นี่ก็มีค่ะนี่ หญ้าขัดมอญนี่ค่ะ มันก็เกิดนำจั่งซี้ล่ะค่ะ ตัวนี้ต้นมันบ่ทันใหญ่แม่น้อยก็เลยบ่ทันได้ตัด แม่นเบิดล่ะค่ะนี่หญ้าขัดมอญ แต่ว่ามันหั้นบ่ทันใหญ่เนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันได้ตัด ค่ะ มันเป็นวัชพืชเกิดขึ้นทั่วทีปหั้นล่ะค่ะ แต่ว่าเห็นอยู่ช่องแดงมันงามก็เลยอยากเฮ็ดนะคะ จ้า คลิปนี้แม่น้อยก็ขอพอส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิเอาไอ้หญ้าคัดมอญไปแช่น้ำก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ